มาดูแปลงตอนกิ่งแล้วมั่งนะครับ ช่วงแล้งจะเป็นยังไง นะครับ ที่พี่ตุ้มตอนไว้แล้วก็มีออกรากแล้วนะครับ มีออกรากพอสมควรแล้ว ยิ่งเหลือกิ่งเดียวนี่ก็ออกรากดีนะกิ่งต่ำๆ
เนี่ยมันไม่แก่ถ้าเรา
นี่ก็ออกรากดีแล้ว บางถุงก็รากเริ่มแก่แล้วนะ พี่ตุ้มก็สอบถามว่าแก่ไปจะเป็นอะไรไหม ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราทยอยตัดแล้วก็เริ่มชำนะครับ ตรงนี้เป็น ไผ่สร้างไผ่ที่เตรียมไว้ขยายพันธุ์นะครับเป็นไผ่จากเมล็ด พี่ตุ้มบอกรดน้ำต่อเนื่องนะครับ อันนี้เราตัดแต่ง กิ่งตัดแต่งลำไปแล้ว เดี๋ยวก็รอให้เขาแตกกิ่งแขนง หรือออกกอใหม่นะครับแล้วก็จะเริ่มการตอนหรือขุดเหง้านะครับ มาดูโซน แปลงไผ่ซางหม่นแปลงขยายพันธุ์นะครับโซนนี้ ให้พี่ตุ้ม ตัดยอดเพิ่มนะครับเพื่อให้มันโปร่งขึ้น ตามที่ได้เราไปปรึกษากับ ลุงโชคมานะครับ ว่าถ้าปล่อยให้ไผ่ ใบทึบ รากเขาจะออกน้อย กิ่งจะติดยากนะครับเราก็ตัดออกอีกหน่อย นี่ก็เป็นเคล็ดลับของสวนเรานะครับ มีการให้น้ำขี้หมูนะครับ ไผ่เราก็จะงามมาก หน้าแล้งก็ช่วยบรรเทาไปได้ แปลงขยายพันธุ์ของเรานะครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ มีการ ตัดกิ่งเพื่อให้กิ่งโปร่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ในหน้าแล้งไผ่ถึงจะแตกกิ่งแขนงออกมาให้ตอนนะครับ บ่อน้ำของเรานะครับปีนี้เราเจาะบาดาลแล้วใช้โซลาร์เซลล์ เนื่องจากบ่อเราเนี่ยประมาณสองงานนะครับแล้วก็ลึก สิบเมตรนะครับ ก็คงใช้เวลาพอสมควร กว่าจะเต็มนะครับ นี่นะครับเข้ามาดู กอไผ่ข้างในนะครับ ลำใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ ดูแล้วขนาด พอตัดได้แล้วเนี่ย กอหนึ่งน่าจะได้สักสี่ห้าลำแล้วนะครับ ก็ขะขนาดไป นี่ตรงนี้ทั้งหมดนี่มีประมาณ พันกอ นะครับ ก็คิดว่าปีนี้ จะเริ่ม ตัดขาย หรือ ทำเป็นไม้แช่น้ำยาได้บ้างแล้วนะปีนี้ ก่อนกลับครับเราก็มาดูกิ่งตอนที่ เราตอนไว้ ได้หลายเดือนแล้วนะครับก็ออกราก ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาตัดแล้วก็ลงชำไว้ นะครับเผื่อจะปลูกทันปีนี้ แต่ถ้าไม่ทันเดี๋ยวเราก็เก็บเอาไว้ปลูกปีหน้าเลย นะครับไผ่เราจะได้ แข็งแรงหน่อยนะครับ วันนี้ก็คงมา เที่ยวสวนไผ่ที่ราชบุรีเราแค่นี้นะครับเดี๋ยวกลับไปทำภารกิจต่อ สวัสดีครับ